แล้วมันคืออะไรวะ
เครื่องกรองน้ำ
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ eSpring ได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะเจอ หนึ่ง สมุดคู่มือ สอง เครื่องกรองน้ำ eSpring สาม กล่องชิ้นส่วนประกอบอื่นๆนะครับ โดยในกล่องจะประกอบไปด้วยสายยางท่อน้ำเข้าน้ำออก หัวก๊อกแบบเบี่ยงสามระดับ และ fitting สำหรับต่อเข้าก๊อกน้ำที่บ้านเรานะครับ เรามาเริ่มที่การถอดประกอบชิ้นส่วนของกรองน้ำเลยนะครับ ง่ายๆ เพียงเปิดฝาครอบออกแล้วบิดหูหิ้วกรองขึ้น ก็สามารถถอดกรองออกมาเปลี่ยนเองได้เมื่อครบอายุการใช้งานครับ ต่อมาทำการต่อสายยางน้ำเข้าออกเข้ากับหัวก๊อกแบบเบี่ยงนะครับ สายยางจะมีสองขนาด สายใหญ่คือน้ำเข้า และสายเล็กคือน้ำออกจากเครื่อง นำสายทั้งสองเส้นต่อเข้ากับหัวก๊อกแบบเบี่ยงแล้วขันอัดด้วยมือได้เลยครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้แรงในการขันนิดนึงนะครับ ต่อมาเราจะทำการต่อสายท่อน้ำเข้าน้ำออกเข้ากับตัวเครื่องนะครับ โดยอุปกรณ์เราจะใช้ท่อเสริมความแข็งแรงเสียบเข้าไปในท่อทั้งสองขนาดนะครับ จากนั้นมาร์กจุดเอาไว้ให้เห็นปลายของท่อเสริมนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการนำสายต่อเข้าไปใน fitting ท่อน้ำเข้าน้ำออกจากตัวเครื่องกรองนะครับ จากนั้นนำสายไฟอะแดปเตอร์นะครับเข้ากับเครื่องกรองน้ำแล้วยกขึ้นติดตั้งบนซิงค์ล้างจานได้เลยครับ วิธีการติดตั้งหัวก๊อกแบบเบี่ยงนะครับ เราก็จะทำการถอดหัวกรองตัวเดิมของก๊อกน้ำออกนะครับ จากนั้นเราจะใช้ fitting ที่มากับเครื่องกรองน้ำของเรานะครับ ต่อเข้าไปเข้ากับก๊อกน้ำในซิงค์ล้างจานของเรานะครับ จากนั้นเราก็สามารถใช้หัวเบี่ยงต่อเข้ากับก๊อกน้ำที่เราทำการต่อ fitting ไว้ในตอนแรกได้เลยครับผม จากนั้นทำการต่อสายไฟอะแดปเตอร์เพื่อให้ตัวเครื่องและหลอด ยู วี ทำงานนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดน้ำเพื่อให้น้ำเข้าไปยังตัวเครื่องกรองน้ำของเรานะครับ เพื่อไล่อากาศและสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ออกมาก่อนนะครับ เปิดทิ้งไว้สักประมาณ ห้า นาทีก็สามารถใช้รับประทานดื่มภายในบ้านได้เลยครับผม หวานเจี๊ยบ เป็นยังไงบ้างครับ เครื่องกรองน้ำ eSpring ติดตั้งง่ายใช่ไหมล่ะครับผม